เหรา หรือมกรน้อนเป็นสัตว์ในตำนานป่าหิมพานต์ ซึ่งเฝ้าเชิงเขาพระสุเมรุ เพื่อที่จะไม่ให้ผู้ใดขึ้นไปรบกวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเหล่าทวยเทพเทวา และยังเป็นที่นิยมสร้างรูปปั้นเหรา เฝ้าทางขึ้นอาคาร สิ่งก่อสร้างที่สมมุติว่าเป็นเขาพระสุเมรุ คติความเชื่อได้ส่งผ่านจากคติฮินดู เหราหนึ่งในเก้าสัตว์ในตำนานป่าหิมพานต์ สู่คติพุทธ ซึ่งในล้านนา ล้านช้าง และแถบลุ่มน้ำโขง นิยมปั้นเหราไว้ที่บันไดขึ้นสิม หรือโบสถ์ แต่ที่พบส่วนมากจะเป็นเหราคล้ายพญานาค ที่สวยสดงดงามอลังการ ซึ่งเหราที่จะกล่าวถึงในคลิปนี้ อยู่ที่วัดชัยภูมิการาม หรือวัดกลาง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี มีห้าหงอน ไม่มีเกล็ด เท้าด้านหลังเหยียบปลา มีลักษณะที่สวยงามแปลกตา ปั้นด้วยปูนโบราณ ฝีมือช่างพื้นเมือง ปั้นขึ้นแบบเรียบง่าย ตัดทอนในสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เหลือเพียงความงามที่บริสุทธิ์ ไม่มีเกล็ด หรือเปลวกนกอย่างช่างหลวง แต่สร้างด้วยความจริงใจ และศรัทธาในพระพุทธศาสนา เป็นความงามอีกรูปแบบหนึ่งที่หาได้ยากในปัจจุบัน ทางพระพุทธศาสนา ตัวเหราจะเหมือนอุปาทาน ความยึดติด ความลุ่มหลง ส่วนพญานาค จะหมายถึง ความมีชีวิต ร่างกายจิตใจของเรา โดยเป็นคำสอนได้ว่า การไม่ยอมแพ้ให้กิเลสของความชั่ว กลืนกินตัวเราได้ทั้งหมด ซึ่งบอกเป็นนัยได้ว่า ให้คนที่มาที่โบสถ์หรือมาที่วัด ให้ละทิ้ง ความทุกข์ ความยึดติด ทิ้งความลุ่มหลงของตนเอง เอาไว้ภายนอกโบสถ์ เพื่อที่จะได้ขึ้นไปรับเอาความสุข ความสงบร่มเย็น และปล่อยวาง ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้ ได้โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ